โอ้ย
มึงเสร็จกูแท้
บ่มีไผดอกเว้ย มื้อนี้เมาเป็นเมาเลยล่ะกู
เป็นจั่งใดมึง เป็นจั่งใดมึง ฮะ
ว้าย มื้อนี้ปลอด มื้อนี้ปลอด อู้ สมแขวคักว่ะ อุ้ย อ้าย โอ้ย อ้าย ชื่นใจแล้ววะ เฮ้ย ไปเฮ็ดเวียกอีกก่อนนะ เฮ็ดเวียกอีกก่อนจักคราวหนึ่ง เฮ้ย
เฮ็ดหยังล่ะบักอันนั้นอยู่หั่น หึ ทำโตลึกลับเด้นี่ ยามใดก็ไปเห็นแต่อยู่แต่หั่น มันมีอิหยังอยู่หั่น เบิ่ง กูสิเข้าไปเบิ่งเบิ่ง กูสิไปแล้วล่ะเว้ย บาดติโธ กูว่าแต่มันเฮ็ดอิหยังอยู่นี่ มาลักกินเหล้านี่ตั๋วนี่ มึง กูสิแก้เผ็ดมึงเบิ่ง นี่มึง มึงเจอแบบนี้ มึงต้องเจอแบบนี้ เสร็จกูบักขี้เหล้า มาแล้วมึง มึงเสร็จแท้ มึงเสร็จกูแท้บักขี้เหล้า
โอ้ย เมื่อย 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 โอ้ย บ่มีไผดอกวะ โอ้ย
มึงเสร็จกูแท้
บ่มีไผดอกเว้ย มื้อนี้เมาเป็นเมาเลยล่ะกู
เป็นจั่งใดมึง เป็นจั่งใดมึง ฮะ แอลกอฮอล์ 140 ดีกรีบ่
มาเยี่ยวใส่อีหยัง
เป็นจั่งใดมึงมักมาลักกินหลาย แซ่บบ่บาดนี้
แซ่บหยังหึ่น
ตบน้ำด่ามึง
อุ้ย อีปอบถังมึงเอ้ย มาเยี่ยวใส่ขวดเหล้าให้กูกิน